บอกกันด้วยนะครับว่าจะขอซื้อหรือจะขอขายนะครับ บอกกันด้วยนะครับว่าจะขอซื้อนะครับหรือจะขอขายนะครับ ตอนนี้ปิดกันไม่ลงนะครับสองวันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าที่พิมพ์มาจะขอซื้อหรือจะขอขายนะครับ แต่หลักๆนะครับที่ได้ยินแว่วๆมาก็คือนะครับ คนนะครับอยากขายเป็นล้านนะครับ แล้วก็คนซื้อนะครับอยากซื้อเป็นร้อยนะครับ แต่ว่าเอากันว่านะครับคลิปนี้เราจะชัดเจนกันมากขึ้นตรงไหนนะครับ เราจะชัดเจนมากขึ้นคือเราจะรู้แล้วว่าที่พิมพ์มานั่นนะคือขอซื้อ หรือที่พิมพ์มาเป็นขอขายง่ายๆเลยนะครับทำยังไงใช่ไหมครับง่ายๆเลยใช่ไหมครับทำยังไงใช่ไหมครับเพื่อนๆก็คือคนฝั่งขายนะก็ต้องบอกมาว่าคนแรกบอกค่ะอยากขายล้านหนึ่งคนที่สองบอกอยากขายเก้าแสนนะครับคนที่สามบอกอยากขายแปดแสนนะครับลดลดลดลงมานะครับคนซื้อก็ให้ราคามาเลยนะครับว่าอยากซื้อร้อยหนึ่งนะครับหรืออยากซื้อร้อยสิบร้อยยี่สิบนะครับสุดท้ายราคามันจะจบลงมาได้นะครับสุดท้ายราคามันก็จะจบลงมาได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับทั้งประเทศไทยจะได้รู้ความจริงกันเลยว่าเหรียญนี้ตกลงราคาเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้ตกลงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับในการให้ราคาก็ดูในตะกร้าราคากลางก่อนนะครับดูในตะกร้านะครับราคากลางกันก่อนได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับมาลุ้นกันเลยนะครับว่าในที่สุดนะครับเหรียญนี้จะไปจบที่ราคาเท่าไหร่นะครับผู้ชนะการประมูลในวันนี้นะครับก็จะได้เหรียญนี้ไปนะครับดูว่าฝั่งขายเนี่ยเขาจะลดกันมาเท่าไหร่นะครับฝั่งซื้อเนี่ยเขาจะให้ราคาเพิ่มมาที่เท่าไหร่สุดท้ายจะได้ราคากลางนะครับใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับใครชนะการประมูลก่อนก็ได้ก่อนนะครับใครลดมากก็จะได้มีโอกาสมากใครเสนอมากก็มีโอกาสมากนะครับแล้วมาลุ้นกันนะครับมาดูในคอมเมนต์กันเลยนะครับมาดูในคอมเมนต์กันเลยนะครับว่าใครจะได้ไปนะครับ